โอ้โห
คู่นี้สดกับเก๋า
ครับ
นะครับ
ดูครับ5 ยกเต็มระบบครับคู่นี้ เขาว่าหลิวติดซิ่งสอพิงเชือก จะพิงเชือกไหมครับเดี๋ยวดูครับ ดู ดูลีลาครับ ดูครับ ทำท่าจะโหดมันฮาแล้วครับคู่อย่างนี้ครับ ดูครับ เป็นคู่ที่ดูไปแล้วแฟนๆสบายใจครับ ดูไปยิ้มไปครับ เฮไปฮามาครับดูครับ ดู หลิวติดซิ่งสอพิงเชือก ดูจับในแล้ว ดูจับในแล้วดูน่ารักทั้งคู่เลยครับอย่างนี้ครับ แม่เป็นชื่อที่บรรยายยากครับหลิวติดซิ่งครับ คู่ต่อไปขึ้นมาเลยครับ เสือเจมส์กับเพชรลูกหนองตาคง ดู โอ้ซ้าย มาเลย มาเลยแฟนๆจะดูแล้ว วันนี้วัดนอกนี่ติดดาวแล้วครับ ผู้กองโกศินทร์นี่ยิ้มยิ้มยิ้มเลยทีเดียว ดูครับ ดูต่อไป คู่นี้5 ยกนะแฟนๆชี้ขาดโดยณัฐพล 900,000ไม่เป็นไรแตะรวมขอโทษกัน ดู ขวาไป บุญหลง ดู <laughs> วันนี้มีบุญหลงกับบุญหลายนะสองพี่น้อง ซ้ายบุญหลง ขวามาเคาะมาดู เสียไปบุญหลง ในอดีตนี่มีบุญหลงบุญหลายสอธินิตกุล วันนี้บุญหลงสิทธิ์ช่างนุก เคาะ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  ดูครับเอาดูอ้าวหลิวติดซิ่งเกาะในแล้ว หมดยกหมดยก ดูครับ วันมาแรกเลย ดูครับ หมัดมา ดูครับ หมัดไปครับบุญหลงบุญหลงเคาะ หลิวติดซิ่งเกาะติดแล้ว กรรมการณัฐพลดูเชือกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ ดูครับยกที่สองต่อเนื่องไปครับ ซ้ายกับขวาแดงบุญหลง น้ำเงินหลิวติดซิ่งสอพิงเชือกครับ แต่แกบุกครับแกไม่หลังพิงเชือกครับดู เคาะคนละเม็ดคนละเม็ด ดูครับ มา ศอกไป ตีขวาไปทีหนึ่ง ตีขวาไปทีหนึ่งบุญหลง เคาะไปบุญหลงดันเข้าเชือกทางด้านหลิวติดซิ่ง เหน็บซ้ายอาจารย์ณัฐพล 900,000แยกมากลางเวที ทีมงานตองเจพบผู้บรรยายครับด่วน ดูครับเสียบขวาไป ดูครับ
พี่เลี้ยงทางมุมแดงนะครับพยายามอย่าเชียร์เขย่าเชือกนะครับ
มา เสียไปบุญหลงเสียไป อ้าวบุญหลงเสียบ บุญหลงเสียบเสียไปชุดนี้ หลิวติดซิ่งเริ่มโต้แล้วอ้าวพอไหมเดี๋ยวดูเสียบซ้ายหลิวติดซิ่ง บุญหลงเสียบ บุญหลงศอกมาศอกมาศอกมา หลิวติดซิ่ง เสียบไปเสียบไป ดูครับ กรรมการเบรกนะแป๊บเดียวเข้ามุมขาวก่อนเข้ามุมขาวก่อน เกมยังไม่จบ มา ศอกไปเอาดูครับเสียไปทีหนึ่งเสียไปบุญหลง เดี๋ยวว่าเอาเสียไปบุญหลง บุญหลงเสียบ กรรมการ bye bye ทกสไปเลยครับ เชิญสทสวัย
ขอเรียนเชิญท่านสทบุญมีผ่านกระโทกและท่าน